วันนี้ผมยืนอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยไซบีเรีย มหาวิทยาลัยนี้ เป็นมหาวิทยาลัยที่อาจจะพูดได้ว่าเติบโตเร็วที่สุด แห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งซึ่งน่าแปลกใจเหลือเกินว่ามหาวิทยาลัยที่มีอายุเพียง 7 ปีนั้น มีนักเรียนถึง 38,000 คน และที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นอีกก็คือว่ามีทั้งหมดประมาณ 20 คณะ มีอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ทั้งหมดถึง 3,000 คนครับ สิ่งที่อยากจะมาพูดกันสำหรับมหาวิทยาลัยนี้ก็คือว่า เขามีทางด้านหลายอย่างที่เทียบเรียกว่าครอบคลุม เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประเทศ หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายตั้งแต่ปี 1991 นั้นรัสเซียทั้งประเทศนั้นถือว่าเหมือนกับยุติการเจริญเติบโต และพัฒนาไปเลยนะครับ เพิ่งมาเริ่มเปิดตัวเอาจริงๆเมื่อประมาณ 10 ปีที่ผ่านมาครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในช่วง 5 ปีนั้นรัสเซียมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ มากที่สุดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศรัสเซียเลยทีเดียว รัสเซียนั้นเป็นประเทศซึ่งถือว่ามีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเป็นมหาอำนาจแห่งเทคโนโลยี ตั้งแต่สมัยสงครามเย็นวันนี้มีแค่3ประเทศในโลกเท่านั้นนะครับที่สามารถขึ้นไปในอวกาศได้ และรัสเซียเป็นประเทศแรก รัสเซียนั้นสามารถลงไปในทะเลได้ลึกที่สุด ด้วยเรือดำน้ำสิ่งนี้บ่งบอกว่าการศึกษาของคนรัสเซียนั้นทำให้คนรัสเซียมีความสามารถวันนี้ชาวรัสเซียมีทรัพยากรทางบุคคลนั้นถึง142 ล้านคน และวันนี้ที่มหาวิทยาลัยต่างๆนั้นก็มีทรัพยากรที่ถือว่ามีคุณค่า มหาวิทยาลัยนี้มีนักเรียนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับมาจากประเทศจีนมาจากประเทศเกาหลีมาจากญี่ปุ่นแต่ยังไม่ค่อยเห็นมีนักเรียนมาจากอาเซียนเลย และวันนี้อมตะนั้นกำลังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนี้ครับ เราได้เซ็น MOU เพื่อที่จะนำบุคลากรของมหาวิทยาลัยนี้ ไปทำงานในอมตะ อมตะกำลังจ้างเมืองวิทยาศาสตร์นั้นเรากำลังมีทรัพยากรจากหลายๆประเทศ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอาจากตะวันตกแห่งเดียววันนี้ในตะวันออกอย่างประเทศรัสเซียนั้น ก็น่าที่จะใช้ได้ แล้วน่าที่จะใช้ได้ดีครับ ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับประเทศไทยนั้นดีมากเหลือเกิน คนรัสเซียนั้น happy มากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเชิญเขาไปร่วมมือ ทางด้านการพัฒนา ฉะนั้นการที่เรามาร่วมมือกับทางภาครัสเซียนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะมีโอกาสที่จะทำในเรื่องทรัพยากรบุคคล ที่จะเป็นรูปมาทำในเรื่องของการผลิต ในเรื่องของการค้า ในเรื่องของการลงทุนครับ